สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้สื่อวิทย์กับครูนุ้ย จะมาในเรื่องแผ่นดินถล่มและวิธีป้องกันนะคะ แผ่นดินถล่มหรือแลนด์สไลด์ เป็นการเคลื่อนที่ของดินและหิน ตามแนวลาดชันของพื้นที่ เนื่องจากปัจจัยหลักจากแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ เมื่อฝนตกลงมาหนักๆ น้ำก็จะไหลซึมอยู่ช่องว่างระหว่างดิน ก็เป็นผลทำให้แรงยึดเหนี่ยวระหว่างของเม็ดดินนะคะ ลดลง เป็นผลทำให้ดินพังถล่มลงมาในที่สุดนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมาจากน้ำป่าไหลหลาก หรือปัจจัยอื่นๆ เช่น โครงสร้างทางธรณีวิทยานะคะ ที่ชั้นหินมีรอยแตกอยู่แล้ว แล้วก็อาจจะได้รับแรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหวเป็นต้นนะคะเด็กๆ เมื่อขับรถผ่านบริเวณที่เป็นภูเขาที่มีถนนตัดผ่านภูเขานะคะ ก็จะสังเกตเห็นว่ามักจะมีแนวป้องกันดินถล่มหรือว่าแลนด์สไลด์นะคะ ก็อย่างเช่นนะคะ การนำหินมาใส่ลงไปในรูปตะข่ายทรงลูกบาศก์นะคะ เสร็จแล้วก็นำลูกบาศก์นั้นเนี่ยมาต่อเรียงกันไปนะคะ จะเห็นว่าเป็นชั้นๆ แล้วก็เป็นแนวยาว เพื่อป้องกันการถล่มของหน้าดินนะคะ ดูจากภาพนะคะ เขาจะทำแนวกั้น เพื่อป้องกันดินถล่มจากด้านหลัง ซึ่งดินด้านหลังนะคะ มีสภาพร่วนซุย แล้วก็ไม่ยึดเกาะกันนะคะ แล้วก็สภาพก็คือพร้อมที่จะถล่มลงมาได้ทุกเมื่อนะคะ แม้กระทั่งฝนอาจจะไม่ตกก็สามารถถล่มลงมาได้หรืออีกวิธีหนึ่งนะคะ วิธีป้องกันแผ่นดินถล่มก็คือจะฉีดพ่นปูนซีเมนต์ลงไปบริเวณลาดเชิงเขานะคะ ก็ก่อนที่เขาจะพ่นเนี่ยเขาก็จะมีโครงสร้างของเหล็กไว้ก่อนนะคะ เพื่อเวลาพ่นแล้วเนี่ยปูนซีเมนต์ก็จะยึดเกาะแน่นเลยนะคะคราวนี้แหละหากฝนตกหนักๆนะคะ ก็สบายใจหายห่วงได้เลย เนื่องจากก็ดินไม่ถล่มลงมาแล้วนะคะ ก็ทำให้การสัญจรเดินทางดำเนินไปอย่างสะดวกนะคะ หากน้องๆเด็กๆเดินทางก็อย่า ลืมสังเกตบริเวณสองข้างทางนะคะว่า มี การป้องกันด้วยวิธีที่พูดไปหรือเปล่า คลิปหน้าจะเป็นอะไรนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย